ฤกษ์มงคลคนเกิดวันอังคารตั้งแต่วันที่ แปดถึงสิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นวันไหนบ้าง กาไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ เผื่อคุณจะนำไปใช้เรื่องของการเปิดกิจการใหม่ เปิดร้านใหม่ เปิดสาขาใหม่ เปิดเพจใหม่ ออกรถใหม่ ทำบุญบ้าน หรือการนัดหมายการประชุมสำคัญสำคัญ รวมไปถึงการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามที่คุณเองสามารถกำหนดวันได้ด้วยตัวคุณเองนะครับ จะได้เลือกเอาแต่วันดีๆเหล่านี้ไปใช้สนับสนุนสิ่งที่คุณจะทำให้ยิ่งประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น กาวไว้ในปฏิทินเลยนะฮะ วันดีๆสำหรับคนเกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ ก็มีตั้งแต่วันที่ แปด เก้า แล้วก็ข้ามไป สิบสอง นะ อ่า สามวันนี้เด่นนะครับ แปด เก้า สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ แปด วันที่ เก้า และวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลองไปใช้ดูนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะฮะ